ค่ะดิฉันทิติรัตน์ยิ่งลักษณาวันนี้ได้เข้ามาเรียนรู้ในคอร์สของผู้นำต้นแบบ วันนี้สุดยอดมากเลยค่ะ บริษัท You9plus ได้จัดคอร์สอบรมนี้นะคะ ที่สามารถจะสร้างให้คุณมีรายได้หลักแสนภายใน สาม เดือนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเงินรายได้หลักล้านกับบริษัท You9plus ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาเรียนรู้ในคอร์สผู้นำต้นแบบ
ฝันฮึดสุดแรงวิ่งไล่แข่งกับปัญหาสู่เส้นชัย จับมือกันไว้แล้วเดินไปข้างหน้า
ได้เข้าคอร์สผู้นำต้นแบบที่บริษัท You9plus ดิฉันได้ข้อคิดดีๆ ในการสร้างธุรกิจ และวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้ธุรกิจ You9plus ที่ดิฉันสร้างขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะดิฉันนงโชติรัตน์นะคะ วันนี้ดิฉันได้มาเรียนรู้การ training ของบริษัท You9plus ในคอร์สผู้นำต้นแบบค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลังจากที่ได้เข้าเรียนคอร์สนี้แล้วทำให้ดิฉันรู้สึกว่านะคะ ดิฉันสามารถที่จะสำเร็จนะคะ ในระยะเวลาสั้นๆ สาม เดือนแตะหลักแสนหลักล้านได้นะคะ วันนี้ใครที่ต้องการความสำเร็จจากบริษัท You9plus ก็เข้ามาในคอร์ส
ที่น้อยได้มาเข้าคอร์ส กับบริษัท You9plus ดีมากค่ะ น้อยได้ความรู้เยอะแยะมากมาย สุดยอด
สวัสดีครับ ผม ชื่อคุณยะโกเทนอาเสนครับผม วันนี้ผมดีใจมากครับที่ทางบริษัท You9plus ได้ตั้งได้เรียนคอร์ส ผู้นำต้นแบบวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากครับ แล้วอีกอย่างผมถามว่าวันนี้ถ้าเข้าคอร์สนี้ทุกคนจะมีความสุข ทุกคนจะเปลี่ยน mindset ตัวเอง ทุกคนจะเปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนจะมาเข้ามาเรียน ผู้นำต้นแบบของบริษัท You9plus เพราะ เราจะได้เปลี่ยนความคิดและเราจะมีความคิดที่ดี
ปลดปล่อยชีวิตอย่าให้คงเป็นทาสปล่อยกิจวัตรอย่ายึดติดความหลัง ทิ้งพันธะภาระที่เหนี่ยวรั้งเพื่อความหวังชีวิตใหม่ที่เสรีจำคำเดียวคือคำว่าต้องชนะ อิสระเสรีภาพที่ใฝ่ฝัน ไม่ลดละล้มเลิกลงกลางคันด้วยจิตมุ่งใจมั่นฝันเป็นจริง ปลดปล่อยชีวิตอย่าให้คงเป็นทาสปล่อยกิจวัตรอย่ายึดติดความหลัง ทิ้งพันธะภาระที่เหนี่ยวรั้งเพื่อความหวังชีวิต